มาสู่ช่วงที่3นะครับของรายการนั่นคือช่วงของข่าวเด่นบจ.นะครับถือว่าทางด้านของทีมข่าว HOONINSIDE ก็มีการคัดสรรข่าวมา2ข่าวมาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังเริ่มจากข่าวแรกนะครับในส่วนของ Beauty นะครับมีการเซ็น MOU กับ DOD นะครับนายแพทย์สุวินนะไกรภูเบศนะประธานเจ้าที่บริหารบริษัท Beauty Community นะครับเรียกว่า มีการเปิดเผยว่านะครับเรียกว่าเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมานะบริษัท Beauty แล้วก็ DOD เองเนี่ยเขาได้มีการ บันทึก ความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สำเร็จและตลอดจนการดำเนินการผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกัญชงนะครับเพื่อให้ Beauty นะครับนำผลิตภัณฑ์สำเร็จออกมาจำหน่ายสู่ตลาดในประเทศและก็ต่างประเทศภายในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2564 หรือว่าครึ่งปีหลังปีนี้นะครับโดยเบื้องต้นนะครับทั้ง Beauty เองแล้วก็ DOD เองเนี่ยเขามีแผนที่จะพัฒนานะครับในส่วนของ4ผลิตภัณฑ์นะครับเรียกว่าก็เริ่มจากผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบำรุงผิวหน้านะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากสารสกัดกัญชงนะครับแล้วผลิตภัณฑ์พวกบำรุงผิวหน้าพวกหน้าขาวใสกระจ่างนะครับแล้วผลิตภัณฑ์อาหารเสริมช่วยในการนอนหลับและคลายเครียดนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์กัญชากัญชงที่ช่วยในการผ่อนคลายและลดความเครียดจากการวิตกกังวลนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์กัญชงในช่วยดีท็อกนะของเสียที่ตกค้างในระบบ การดูดซึมสารอาหารนั่นเองคือความร่วมมือทั้งในส่วนของ Beauty แล้วก็ DOD นะครับเรียกว่านี่คือ มาอัปเดตกันนะถือว่าเกมหุ้นทั้ง2ตัวถือว่ามีความน่าสนใจและก็โดดเด่นนะครับมาสู่ข่าวที่2นะครับเริ่มจากนั่นคือข่าวของเวลเกตในเรื่อง WGE นะมีการคว้านะฮะงานโครงการใหม่ทั้ง2โครงการมูลค่ารวม 526.14 ล้านบาทนะครับนาย เกรียงศักดิ์นะครับบัวนุ่มนะประธานกรรมการบริหารและ ประธานกรรมการบริหารบริษัทเบลเกตเอนจิเนียริ่งนะฮะจำกัดมหาชนหรือว่า WGE เปิดเผยว่านะครับบริษัทได้มีการลงนามในการ จ้างนะฮะโครงการก่อสร้างจำนวนนี้2โครงการนะเรียกว่าทั้ง2โครงการมูลค่ารวมเนี่ยนะครับ 526.14 ล้านบาทนะครับซึ่ง ทางด้านของนายเกรียงศักดิ์ก็บอกว่านะครับในส่วนของไตรมาสแรกนะบริษัทจะมีการเดินหน้าประมูลงานใหม่นี้อย่างต่อเนื่องล่าสุดก็มีการคว้างานนะครับที่กล่าวมาแล้วคือ2โครงการเนี่ยเพิ่มมาอีกนะทำให้ งานในมือหรือ backlog นะว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนี่ว่าแตะระดับที่ 2,290.48 ล้านบาทนะครับซึ่งเรียกว่าก็มีการส่งซิกว่า ในการรับงานแบบนี้ทำให้แบบว่าช่วงต้นปีนะเรียกว่าผลงานเนี่ยนะ ออกมานี่โดดเด่นกว่างวดเดียวกันของปีก่อนนะในขณะเดียวกันบริษัทมีการเตรียมความพร้อมนะครับในการยื่นประมูลงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านบาทนะคาดหวังว่าจะชนะการประมูลเนี่ยประมาณสัก 10-15% นะครับนายเกรียงศักดิ์ยังกล่าวอีกว่านะสำหรับแผนธุรกิจในปี 2564 บริษัทจะมุ่งเน้นนะครับงานภาครัฐเพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นงานประมูลงานประเภทโครงสร้างพื้นฐานนะหรือว่า Infrastructure ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเปิดประมูลมากขึ้นในขณะที่งานของภาคเอกชน ในส่วนของบริษัทยังมีลูกค้าขนาดใหญ่ในมือที่จะต้องการขยายงานในเพิ่มเติมนะทำให้เชื่อว่า บริษัทจะมีงานใหม่ในทยอยเข้ามาเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนนั่นคือในส่วนของผู้บริหารบิลเกตซึ่งเขาให้มุมมองว่าแหมต้องบอกเลยว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขา ออกมาสดใสนะโดยเฉพาะส่วนของครึ่งปีช่วงต้นปีพูดง่ายๆหรือว่า ตัวเลขต้องดูว่าตัวเลขนี่จะใช้ไรแค่ไหนก็ต้องมานั่งติดตามกันซึ่ง อีกไม่กี่วันก็จะ หมดไตรมาสแรกผ่านไปแล้วนะผมเชื่อว่าแรงเก็งกำไรในหุ้นในหลายตัวเนี่ยคงจะเข้ามาเล่นกันในส่วนของการเก็งกำไรนะผลประกอบการไตรมาสแรกตรงจุดนี้นะครับซึ่งนี่คือช่วงของ ช่วงที่3นะของรายการกล้วยหอมกับกูรูช่วงของข่าวเด่นบจนะซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าติดตามข่าวสารแบบเรียลไทม์นะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะซึ่งจะมีการรายงานข่าวกันตลอดทั้งวันตั้งแต่ก่อนตลาดหุ้นเปิดจนถึงตลาดหุ้นปิดทำการนะนักลงทุนก็สามารถใช้ข้อมูลข่าวสารของHOONINSIDE นำมาประกอบ การตัดสินใจในการลงทุนได้นะสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม